นี่อาตมาให้ความรู้กับโยมแบบโลกโลกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวมาวันนี้คิดว่าจะเอาแต่หลุดพ้นเลยท่าเดียวอยากจะให้หลุดพ้นอยู่แต่เดี๋ยวบางคนอยากได้ทางโลกด้วยวันนี้เอาให้ครบเลยเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเราเจริญทั้งสองทางได้คนเราเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกันเขาก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาคนคนนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมโลกก็เจริญธรรมะก็เจริญอาตมาไม่เอาแบบว่าโยมหลุดพ้นแล้วโยมจนนะเอารวยด้วยรวยด้วยสูงศักดิ์ด้วยรูปงามผิวพรรณงามด้วยเอาให้ครบศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาอันนี้ก็เลยบอกเหตุง่ายๆง่ายแล้วได้ผลจริงไม่ใช่ว่าง่ายแล้วไม่ได้ผล